อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับช่อง GrayHat Channel นะครับแล้วก็มาอยู่ผมกับเกม Elden Ring ใช่ภาคใหม่เลย มาดูคลิปกันดีกว่า ดูเนื้อเรื่อง เคยเล่นอยู่ภาคเดียวแล้วก็ไปไม่รอดใช่ โดนตบแตกรัวๆ ตัวอะไรอะ มังกรอะ ไฟแบบนี้ต้องมังกรแล้วปะ มังกรฟ้า ได้ยินเสียงการ์ดจอปะการ์ดจอค่อนข้างทำงานหนักเลยนะสำหรับเกมนี้ อย่างหล่อพระเอกปะเนี่ย ตัวเราเหรอ หล่อขนาดนี้นะตัวเราถามจริง โอเค USD เมาส์ซ้ายมาขวา ฟัน ชับชับชับกัน how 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 to กัน โอเคคลิกขวากัน กด I I I ปุ่มไหนว่า I กดแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย ต้องเปิดไฟคีย์บอร์ดเล่น ลูกราวมองไปรอบๆ โอเค ซูม เปลี่ยนอาวุธ แล้วโล่อะออกมายังไง <laughs> เอาโล่ออกมา เอาดาบออกมา โอเค ฉันจะไม่เก็บนายแล้วกัน สวัสดีพวก โอ้ย มันหันหลังกลับไปฟันไม่ได้เหรอ กำลังงงอยู่ แดดกดชิป โอเค กระโดดไปกระโดดมา โอ้ย มุมมองงงว่ะ ฟันไฟ เฮ้ย ไฟขาดเลยอะ อย่างเฟี้ยวเลย อันนั้นคนไม่ได้ยินบนเสา กดแมป เปิด M กดแมป โอเค จะพยายามทำความเข้าใจนะ เป็นแค่รูปปั้นเนาะ ไม่มีตัวอะไรเนาะ ฉันจะไม่เก็บดาบนะ เพราะมันเอาออกยาก ติด ติด มาถึงก็ติดเลย ติดเลย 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 เชี่ยหันยากจังวะ <laughs> หันซ้ายหันขวายากเกิน ฟันเข้าไปได้ปะล่ะ ฟันเข้าไม่ได้อะติดอะ ไปทางไหนอะ ทางนู้นเหรอ ทางที่เป็นไฟใช่ปะ แล้วเราต้องดูยังไงวะ ทางนั้นปะทางนั้นเป็นไฟนี่ ตรงนั้นเป็นเหมือนบาเรียกั้น หันค่อนข้างยากนะ อาจจะต้องปรับหรือเปล่า ตรงนี้เป็นไฟที่เราหนีมา อาจจะต้องขึ้นไปข้างบน ตรงไฟนู้น ไม่ ไฟนู้นก็คือไฟที่เรามา ขึ้นไปทางนี้เหรอ ไม่ ตรงนี้เป็นสะพาน และเลือดจะหมด ฮาว เติมเลือด นี่ไงจุดหมายมันบอกว่าชี้ไปทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยว มีท่าใหม่ด้วยเหรอ ท่า ขนอะไรเข้าปาก <laughs> ไปไงอะ เฮ้ย กระโดดข้าม มีกระโดดข้ามด้วย ฮะ เข้ามาเถอะครับ หืม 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 ตายยัง โอ้โห ไม่ให้กระโดดเลย เลือดจะหมดแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย อัลติเมท คุณพุ่งไปข้างหน้า โอเค จำไว้แล้วกัน ไม่มีอะไรให้เก็บหน่อยเหรอ ลงเลือดอะไรเงี้ย ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวต้องฟันกล่อง ก็ไม่มีเนี่ย กดแท็บ ไม่มีอะไร <laughs> หันยาก ถ้าใช้จอยเล่นน่าจะสนุกกว่านี้ แต่ไม่มี ใช่ กด Space WSD กด Space กระโดดขึ้นไปดีดีดี กระโดดเป็นลิงเลย กระโดดได้ไงวะ มือก็ไม่จับ เกาแป๊บ โอเค หันซ้ายหันขวา ภาพสวยจังอะ ไม่รู้ในคลิปจะสวยป่ะนะ เพราะผมแก้ปัญหาที่ภาพไม่สวยไม่ได้ ภาพแตกอะ กด Q เป็น skill ไหนล่ะ skill เอง ไม่เห็นติดเลย เห็นเลือดผมที่หายไหม นั่นแหละ skill ผมกด skill มาแล้ว แล้วมัน อุ๊ย ตกใจ นั่นแหละ เหตุผลที่เรากด skill แล้วมันไม่ติด แล้วเลือดเราก็หายไป กับสายลม เก็บให้หมด ใส่ยังไง อะไรดีกว่ากัน 91 95 อันนี้ดีสุด อันนี้ใส่อยู่ How to เพิ่มเลือด ไม่รู้ เลือด เลือด เลือดอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลือดอะไรจะตายแล้วนะ ไม่มีเลือด เลือด เลือดจะหมดตูดละ เอ้ย หมดตัว กำลังมองหาทางขึ้นอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มีแลกดอด้วยเหรอ เอาดิ เอาดิ <laughs> เฟี้ยวอ่ะ ไหนอะ ใครนอนอยู่ มีนอนกี่ด้าน นอนด้านเดียว นอนคนเดียว ก็ฟันเลยครับ ฟันเลย เฮ้ย เดี๋ยวได้เลือดเพิ่ม จากการฆ่าเหรอ ไม่มีใครเนาะ มา เฮ้ย ได้เลือดเพิ่มจากการฆ่าฟัน เป็นเรื่องที่ดี ไฟพอตหม้อ เป็น skill เหรอ ได้ยินเสียงอะไร อุ๊ย เชี่ย แม่ตกใจ โอ้ย ตกใจ <laughs> ได้ยินเสียงแป๊ะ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 แล้วมาถึงตัวเลย บ้าเอ้ย คืออะไรอะ เข้าสู่อะไรเนี่ย เฮ้ย เลือดฟื้นฟู ใครเราอยู่ข้างล่าง นี่คืออะไรอะ ฮะ คืออะไร นี่คือดาบสั้นดาบยาว ไปไงอะ โดดอะ ฮะ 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 ไปไง ตายไหมเนี่ย สูงขนาดเนี้ย ตายปะวะ ลองดูไหม วู้ไม่ตาย คิดไปเองว่ามันสูง เข้าสู่แกนวาร์ปงั้นเหรอ ให้ฟันให้แตก นี่คือใครอะ เอ็งคือใคร เอาเพื่อนเหรอ ไปดิ เพื่อนเอาไป นำ ร้านกว้างๆ ข้าไม่ค่อยไว้ใจนะ โทษทีนะ
I have thee now.
นั่นไง อุ้ย
Tell me, does our ambition
เอาว่ะ เอาว่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนบวกแล้ว เพื่อนบวก ใจเย็น ไอ้หนุ่ม ใจเย็น ใจเย็น
All who dare?
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน เอ็งจะมาฟันข้าไม่ได้ โทษที โอ้โห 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 อาหารแล้วเนี่ย เติบ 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 เพื่อนมันแทงให้อยู่ เพื่อนมันแทงให้อยู่ เราก็แค่เข้าไปบวก เข้าไปบวก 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 นายไม่ใช่เพื่อนสินะ โล่ไม่ได้กันอะไรเลย นายไม่ใช่เพื่อน ใช่ ฉันรู้ ฉันรู้ว่านายเป็นคนแบบนั้นน่ะ